ไปเที่ยวเชียงใหม่กันเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องของบีเบลนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวที่เชียงใหม่กันนะคะ เราจะพาไปในวันที่ 19 20 21 และก็ 22 มกราคมนี้นะคะ รวมถึงวันนี้ด้วยเราจะเริ่มเดินทางวันนี้เลยนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าจะไปยังไงมีแบบเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะคะบ๊ายบายเขาบอกว่าที่เชียงใหม่หนาวมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ลองไปสัมผัสบรรยากาศดูนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ สระผมแล้วก็เพิ่งเป่าผมเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะ อันนี้เป็นของที่เราเตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปขนของขึ้นรถกันนะคะ เตรียมของขึ้นรถเสร็จแล้วนะคะ ไปเที่ยวเชียงใหม่กันเลย หลังจากนี้นะคะจะเป็นการเดินทางทั้งหมดเลยนะคะ จนกว่าเราจะถึงจุดนัดหมายนะคะ ตอนนี้นะคะถึงไหนก็ไม่รู้เลยนะคะ นั่งเหวอมากเหวอเลย ไม่รู้นะคะว่าตอนนี้ถึงไหน ลงมาซื้อขนมกรุบกริบนะคะ ได้ของกินมาเยอะแยะเลย
ลมแรงมาก
มารีวิวขนมกันนะคะ คือแบบกินผักกินมีข้าวนะกินข้าวเบาๆสภาพคนเพิ่งตื่นนะทุกคนดูดิ โอ้อะไรวะเนี่ย ถึงไหนก็ไม่รู้เลย เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ ทุกคนคือรถเราไปชนอะไรก็ไม่รู้นะคะตัวไหนตรงที่เหยียบแตกเลย ก็เลยจอดดูนะคะ
ตื่นแล้วเหรอครับน้อง เก๋ปะ รถเป็นยังไงรถเป็นยัง
บ่ฮู้ บ่ฮู้ บ่ฮู้รถเป็นหยัง
แล้วเราก็จอดปั๊มนะคะ ตรงที่เรานัดหมายกับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งไว้นะคะ ตอนนี้ก็ดูสภาพนะคะ คือเพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็จะไปล้างหน้าแปรงฟันกัน ดูหน้าบีมดิ โอ้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะดูดิตอนนี้นะคะก็กำลังเดินไปแปรงฟันนะ ที่ห้องน้ำ
อะไรอ่ะ
ไม่สวย
อ๋อ ไหนอ่ะ นี่เหรออุ้ยดอกไม้ก็สวยเลย ทุกคนเราจะพาไปดูดอกไม้ไม่ร้านเหรอ
ทุกคนคือแบบดอกไม้สวยมาก แล้วก็เยอะมากด้วยนะคะ เขาปลูกไว้ที่หน้าเมซอนนะ คือแบบเดินผ่านมาก็ต้องมองอะต้องถ่ายรูปนะคือสวยมาก สวยจริงๆ สวยแบบสวยอะสวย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 เลย แปรงฟันกันค่ะ แปรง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  ในต้นคลิปนะคะ อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเราจะไปไหนนะคะ คือเราจะไปดอยอ่างขางนะคะ ทุกคนเราจะไปดูดอกซากุระนะคะ แบบเขาบอกว่าหนาวมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปสัมผัสบรรยากาศกัน แม่ก็ได้กินข้าวนะคะ ทุกคนก็เหนื่อยมาทั้งคืนเลยนะคะ นั่งรถเจ็บตูด
ชนไหนชนไหนชนไหนชนชน ชนอันนี้ชนเขียว เอ้าพ่อ
ตอนนี้นะคะ เวลา 9:39 น.นะคะ คือต้องกินยาก่อนอาหารก่อนนะคะ ถึงจะกินได้ เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนนะ ต้องกินยาตลอดเลย คือแบบ ไม่โอเคเท่าไหร่ ภูเขาข้างหน้าเรานะคะ ก็คือเชียงดาวนะคะ มีความสูงประมาณ 2,195 เมตรนะคะ คือแบบ สูงเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยเลยนะคะ คือแบบมองไกลๆคือแบบสูงมากนะคะ เดี๋ยวดูดิติดก้อนเมฆเลย อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านในหุบเขานะคะ ทางขึ้นของดอยอ่างขางนั่นเองนะคะ นี่เราก็เดินทางกัน คือแบบถนนก็แบบเล็กๆนะคะ 2 เลน นี่แบบภูเขาคือสวยมากนะคะทุกคน นี่เริ่มมีดอก พญาเสือโคร่งให้ดูแล้วนะคะ เริ่มบานแล้วนะ คือสวยมากทุกคน เดินทางกันเลย เดินทางไปเรื่อยๆ คือแบบถนนคือแบบชันมากนะทุกคน ถึงแบบเห็นอย่างนี้คือไม่ชันนะ คือแบบถ้าแบบเจอจริงๆอะชันมากเลย อันนี้จะเป็นหมู่บ้านในหุบเขานะทุกคน คือสวยมาก แต่ถนนตรงนี้เริ่มดีแล้วนะคะทุกคน จอดชมวิวนะคะทุกคน เริ่มมีดอกพญาเสือโคร่งบางๆแล้วนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะบาน 100% แล้วนะคะ ทุกคนต้องมาแล้วนะ คือสวยมาก อันนี้นะคะเป็นจุดชมวิวซุยถังนะคะ เขาเรียกซุยถังหรือซุยถังนี่แหละค่ะ คือตอนเช้านะคะ แถวนี้จะเป็นหมอกเลย ทะเลหมอกเลยนะคะ สวยมาก ยิ่งสูงยิ่งมีดอกพญาเสือโคร่งเยอะเลยนะคะทุกคน สวยมากๆเลย ดูดิเต็มแบบ ทั้งสองข้างทางเลยนะ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นจอดชมวิวนะคะ คือแบบมันสวยแบบไม่รู้จะหาคำอะไรมาบรรยายแล้ว ทุกคนสวยมาก ดูดิ แบบเป็นดอกสีชมพูเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องไปดูดอกซากุระจริงๆนะคะ มันมีดอกซากุระจริงๆอยู่ข้างบนนะคะ นี่แค่ดอกพญาเสือโคร่งยังสวยขนาดนี้นะคะ เป็นแบบสวนๆไปเลยนะ สวยมาก แบบสวยมาก คือพูดสวยมากอยู่ประมาณ100รอบได้แล้วนะ คือสวยจริงๆ ตอนนี้นะคะเราถึงที่จุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะคะ ม่อนสนนะคะเขาเรียกว่าม่อนสนนะ เดินไปแล้วตอนนี้เดินไปจะไปซื้อสตรอเบอรี่นะคะ คือแบบไม่ได้สนใจอะไรเลย จะไปซื้อสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ทุกคนสตรอเบอรี่2กล่องถูกมากกล่องละ100เลยนี่เขาลดราคาให้ด้วยนะ นี่มีแต่ลูกสวยๆไอบีมชอบมาก นี่ค่ะเราก็เดินลงมาดูก่อนนะคะว่าจะกางเต็นท์ตรงไหน วิวรอบๆนะคะ ก็จะเป็นภูเขานะคะ จะมีเต็นท์ด้วยเต็มไปหมดเลยมีดอกไม้ด้วยนะคะ ของเยอะมากนะคะ ทุกคนขนกันจนแบบต้องถอนหายใจนะคะคือเยอะมากจริงๆ แล้วมันสูงด้วยนะคะ ต้องขนขึ้นขนลงเหนื่อยมาก นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังปูผ้ารองเต็นท์นะคะ ปูไปเลย จะเป็นเต็นท์พ่อกับเต็นท์แม่ได้จ้าคือแบบพูดไทยไม่ค่อยถนัดเลยทุกคนแบบจะเรียกเต็นท์เรียกเต็นท์เรียกเต็นท์อะไรไม่รู้อะคือแบบต้องพูดภาษานี้นะทุกคน เข้าใจนะ ดูดิสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากนะชนไก่บีแล้วเนี่ยกิน ลูกใหญ่มากแล้วหวานแบบหวานเจี๊ยบ หวานมาก กะไม่ย้ำบักฮุงได้จ้ากำลังสิไปตำบักฮุงนะ ย้ำย้ำย้ำค่ะ จะกินส้มตำแบบแซ่บๆเลย ระหว่างรอนะคะ เราก็มาทำแจ่วมะม่วงจ้ะ น้ำจิ้มมะม่วง ใช่ ซอยหอมก่อนอันดับแรกนะ ซอยหอมเบาๆ ซอยซอยซอย ซอยซอยซอย เนี่ย แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะๆไปเลย จะแบบแซ่บมาก คนให้มันเข้ากันนิดหน่อย ต่อไปนะคะก็ใส่ข้าวคั่วลงไปช้อนหนึ่งเต็มๆไปเลย อร่อยมาก ใครยังไม่กิน ใส่รสดีนะนิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันนะ เติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ นี่ก็คนให้เข้ากัน รับรองว่าอร่อยแน่นอน แล้วเราก็มาสับมะละกอแบบยายเพิงนะคะ อันนี้คือแบบต้นตำรับ เฮ้ย ไม่ใช่นะคะ นี่ สับแบบมั่วมาก อันนี้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมาตำข้างล่างค่ะ มึงนะคะ โอ้ my god ได้จอดอีกแล้ว
นี่นะคะ
ไม่ดีค่ะมันจะตำหน้ามึงนะคะ ไม่ใช่ค่ะ หนูหยุดก่อนค่ะ ตำแหลกปะคะ
บีบแต่นะ
แตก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  นิดนึงนะคะแค่นี้พอไหม
โอ้
พอเลยทำมาเลย แล้วก็ใส่อะไรวะ น้ำพริก นี่
ใช้ซ้ำนี่นึง
บออัน
ให้ไปกิน
บ่เห็นมันอะไรกระเด็นซื่อๆ ใส่เยอะไหม โอ้ยเฮียเฮียโอ้ย
โอ้โห บ่โหลดดอก แซ่บเนาะ
พอดีแซ่บ
ฮะ
พอดีแซ่บ อุ้ย
พอดีแซ่บ
ใช่
Yes สูตรย้ายเพิงก็มา
พอแล้วค่ะ
เอา
อ๋อ <laughs> บอกคนละ
พอดีเลยว่ะ
ไม่ค่ะนิ้นพอดิ เขาเรื่องเดียวกันเนาะ
คนละเรื่อง
มึงอย่าหันบังนาว <laughs> ดีนะครับ อุ้ย
โอ้
อุ้ย เกิดมันมึงตาย ขัดสาว
มันมีไว้เห็นอย่างนี้อันขาวๆนี่
เนาะ เอาเยอะไหมไม่ต้องส้มมากนะ ส้มพอดี
เฮียเซอร์
น้ำปลานิดหน่อย
เฮ้ย
อุ้ย มีอย่าเห็ดแห้งอย่าไปหยอกมัน
บ่ได้โยก
หยอกเสาหน่อย
แล้วมันเกี่ยวหยังกับอันนี้
เกี่ยวค่ะ
บ่เกี่ยวมันบ่ได้ติดกัน อย่าถอกวิมไหล อะไรเนี่ย เร็วๆให้ไปกิน
แซ่บละ ขึ้นมา
ให้สดบ่
แซ่บปะ แซ่บปะ
เผ็ด
พอดีแหละ เอาไหม
โอ้หลายผู้เอาอีกนะ เอาโคมออกนะเบลมันบัง
ฮะ
เอาโคมออกนะมันบัง
ได้อีกแล้ว
ขอโทษเอา
เอาบักหนึ่งใส่
นี่ได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ลงมาอีกแล้ว นี่ครับบิบิย่า
มา
เฮ้ยอยากกินตามสตรอเบอรี่
เอาดิเอาว่าล่ะ
น้ำตาลปี๊บได้หลายได้เบล ตาลไม่ซื้ออะ
นี่ค่ะ ของกินเล่นนะคะเนี่ย ไม่ได้กินจริงจังเลยจริงๆ คำแรกเป็นไง อร่อยมาก แล้วมะม่วงเปรี้ยวมากเลยนะ ไปเก็บสดๆนะ ไม่ใช่แหละ เก็บมาแต่บ้านเรา เปรี้ยว นะ อันนี้เอาถุงนอนไปใส่ในเต็นท์นะคะ เต็นท์เรากางเสร็จแล้ว คือไปไม่ได้ถ่ายไม่ให้ดู นี่ เป็นไง รกไหม นอนคนเดียวนะคะ นี่นั่งดู YouTube ตัวเองไปนะคะ คือบรรยากาศคือดีมาก ลอนผมนะคะ คืนนี้ตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็มาลอนผมนะคะ ไปถ่ายรูปนะคะ เบาๆ ลอนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ลอนเสร็จแล้วนะคะ โอ้ มาทำหน้า นี่คือตอนนี้คือหนาวมากนะคะทุกคน ออกมาจากเต็นท์คือหนาวจริงๆ ขนาดแบบยังไม่เย็นเท่าไหร่เลย เรากำลังเดินไปที่ ตรงชมวิวนะ กำลังเดินเดินเดิน ตกเย็นมานะคะ ก็ต้มชาบูเลย อร่อยมาก นี่ มีลูกชิ้นปิ้งกับปลาหมึกย่างด้วย นั่งกินเบาๆ จิ้มน้ำจุ้ม จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็เข้าปาก ดูมันกิน อร่อย ร้อน ร้อน <laughs> นี่ทุกคนคือตอนนี้หนาวมากนะคะ แบบตัดสินใจถูกแล้วที่อาบน้ำไปตั้งแต่ตอนแบบเย็นๆนะคะ จึงอาบน้ำอุ่นก็ยังแบบหนาวเหมือนเดิมนะคะ ตอนออกมา เนี่ย เราคิดถูกแล้ว คือแบบน้ำอุ่นเขาจะมีบริการนะคะ 50 บาทนะคะ แต่ว่าน้ำเย็นเนี่ยจะบริการฟรี แต่ก็ต้องอาบน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าน้ำเย็นคงไม่ไหว หนาวจริงๆ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ก็เป็นไฟจากในเมืองนะ คือสวยมาก มองจากข้างบน เขาเรียกว่าอะไรวะ นี่เราต้องห่มผ้าให้น้องด้วยนะ น้องก็อาจจะหนาวเหมือนเรา ต้องห่มผ้าให้น้องด้วย อันนี้เพื่อนแบบเพื่อนซี้เลย นี่ห่มผ้าให้น้องด้วย น้องหนาว นั่งเล่นไปเล่นมานะคะ ก็รู้สึกว่าง่วงนอนจริงๆ และคือแบบเพิ่งไม่กี่โมงเองนะคะ ดูเวลาน่าจะประมาณ 2 ทุ่ม 4 นาทีนะคะ แต่หนาวมากนะคะ อุณหภูมิน่าจะประมาณ 15 องศาได้ที่ฝางนะคะ คิดว่าจะนอนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จุ๊บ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 